ไปไหนอ่ะ
จะไปโรงเรียนแล้ว
เอาร่มไปด้วยเหรอ
อืม
เติมพลังเหรอ Why?
เติมพลังก่อนไปโรงเรียนค่ะพี่ๆ วันนี้วันจันทร์ค่ะใส่สีเขียวนะคะ
Why?
สีเขียวในตำนานสีเขียวที่ใครๆก็อยากเห็น
ดูว่าเป็นข้าวแก้วไหม
เช้าวันนี้ก่อนไปโรงเรียนค่ะ ดื่มน้ำเย็นๆ ด้วยเครื่องกรองน้ำโคเว
เอ้าเต็มยัง
ยัง
เติมพลังด้วยนมเอนฟาโกรนะคะ เป็นไงล่ะคุณพรีเซนเตอร์สาวที่จริงใจ ขายของเก่งขนาดนี้คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังเข้าได้อยู่นะคะ
โอเค เอาออกวันได้เลยค่ะ เฮ้ย
เอาปิด
ปิดฝา เตรียมมาไปโรงเรียน
เขียนแอบิเกลด้วยนะ
ชื่นใจไหมน้ำอันเนี้ย
กินก่อน
โอเคลองชิม
อร่อยไหม
ไปไหนอ่ะ
จะไปโรงเรียนแล้ว
เอาร่มไปด้วยเหรอ
อืม
เติมพลังเหรอ Why?